สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชครายไตรมาสก็จะให้ผลนะคะในช่วงเมษาพฤษภามิถุนา3เดือนตรงนี้การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยค่ะไม่เสียหายแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ สำหรับชาวธนูเนี่ยนะคะในเรื่องของดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไปอยู่ในเรือนสหัชชะ นะคะซึ่ง ก็จะเกี่ยวข้องการเงินจะเกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องของเอกสารการเดินทางนะคะ คือถ้าพื้นดวงดีมันก็จะมีเกณฑ์การเดินทางรับทรัพย์ได้เจอกับสังคม นะคะใหม่ๆในการทำเงินทำงาน แต่ถ้าเกิดว่ามีพื้นดวงนะคะที่ไม่ถูกกับดาวเสาร์นะคะอยู่ตรงนั้นนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาการค้ำประกันอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเอกสารในเรื่องเงิน นะคะต้องป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะในเรื่องนี้นะคะส่วน ดาวที่อยู่ในเรือนการงานคือพระเกศ ก็อาจจะในบางคนอาจจะมีความผันผวนในเรื่องงานแต่ในบางคนนะคะที่ ทุกอย่างอะทำตัวตามปกติแล้วทำตัวดีอะคิดดีพูดดีทำดีส้มเชื่อนะว่า พระเกศจะให้คุณ ในเรื่องของผู้ใหญ่ support อุปถัมภ์ในเรื่องงานนะคะส่งเสริมนะคะในเรื่องงานให้ดีขึ้นเลยต้องบอกแบบนี้เลยในการทำงานลางสังหรณ์จะแรงการคาดการณ์อะไรต่างๆในการทำงานการวางแผนจะดีขึ้นด้วยนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างส้มเปิดไพ่เต็มเซต10ใบค่ะ จะทำนายไปเรื่อยๆนะคะ ใบแรกในช่วงต้นปีค่ะ5เหรียญ ในเรื่องเงินเรายังต้องเป็นคนที่ดูแล ในครอบครัว เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะการเงินอาจจะยัง ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะต้องบอกแบบนี้นะไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนน่ะ มีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องงานก็ บางทีเราก็เป็นลูกน้องก็มีเป็นลูกน้องแต่ว่าเราตามงานเก่งมากนะคะ คือเป็นคนละเอียด นะตามงานหัวหน้าสั่งอะไรทำหมด บางคนก็มีภาระมีบริวารแต่บริวารก็ดีช่วยเหลือ นะคะ ก็คือหนักหน่อยแต่ส้มมองว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันแย่นะในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ พอในช่วงเมษาก็สบายๆนะคะเมษาถ้าเป็นในเรื่องเงินต้องระวังการโดนขโมยเงินมันเกิดขึ้นไปแล้วอะ บางคนมันอาจจะมีเรื่องของการโดนเอาเปรียบโดนโกงการโดนขโมยเงินได้นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็ส้มมองว่าคุณจะ อะไรที่มันเป็น toxic คุณปลดปล่อยได้หมดเลยช่างมันอย่างเงี้ย คือสบายใจได้เก่งมากต้องบอกแบบนี้นะในการทำงานส้มมองว่าคุณจะเอาเท่าที่ไหว เอาที่สบายสบายใจ นะคะ feel มันแบบชิลๆได้อะประมาณนี้เลยแม้ว่าจะมีอุปสรรคหรืออะไรเข้ามาแต่ว่าไหวดี นะคะ จัดการอารมณ์ตัวเองได้ดี นะ ช่วงพฤษภาช่วงนี้เลยค่ะจันเมน นี่คือไพ่ การพิพากษา นะคะ แล้วส้มก็มองว่าใครที่ทำดีมาโดยตลอด มันจะมีเรื่องของอะไรบ้าง มันจะมีเรื่องของรางวัล มันจะมีเรื่องของตำแหน่งมันจะมีเรื่องของความโดดเด่นโด่งดังผู้คนยอมรับมันจะพุ่งแบบนี้เลย มันจะพุ่งแบบนี้เลยนะคะใครทำดีมาโดยตลอดมันจะพุ่งมากๆเลย นะขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยแหละว่าจะดีแค่ไหนนะแต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นอีกแบบหนึ่ง นะคะถ้ามันเป็นอีกแบบหนึ่ง ส้มก็มองว่า มันก็จะเป็นบทเรียนนะที่ทำให้คุณได้รับรู้ว่ามีใครพูดถึงคุณอะไรยังไงบ้าง นะคะบางคนเนี่ยทำดีมาตลอดแต่ว่ามีคนไม่ชอบคุณคุณก็จะได้รู้นะตอนนี้ความจริงมันจะเปิดเผยออกมาอีกระลอกนึงนะคะก่อนหน้านี้มันอาจจะมีแล้วแหละคุณอาจจะรู้แล้วใครไม่ชอบคุณอะไรยังไงชอบหรือไม่ชอบคุณแค่ไหนแต่ณตอนนี้เดือนพฤษภาจะเป็นการตื่นรู้อีกระดับหนึ่งเลยนะคะที่จะได้รู้ว่า เหมือนเปิดหูเปิดตาเลยอะว่าใครคิดยังไงกับคุณแล้วเพราะอะไรเขาถึงทำแบบนี้อะไรประมาณเนี้ย นะคะคือได้รู้ความจริงหลายๆแง่มุมเลยนะคะความลับอะไรทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผยออกมาด้วย นะกระจ่างกันเลยแหละงานนี้บอกเลย นะคะ ทำดีไว้ไม่ต้องกลัว แค่นี้ บริสุทธิ์ใจไว้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ในเรื่องของ ความคิด ความรู้สึกในเรื่องของงานเงินนะคะ เจ็บปวด เจ็บปวดน่าจะเจออะไรมาในเรื่องสภาพจิตใจ นะคะเราไม่คิด มันเหมือนคนสภาพเหมือนคนอกหักเลยเนาะ ทั้งที่มันเป็นเรื่องงาน แสดงว่าส้มมองว่าชาวธนูเนี่ยเป็นคนที่จริงๆชาวธนูเป็นคนที่รักเพื่อนฝูงนะและเวลาทำงานกับใครเราให้ใจ นะ ให้ใจเต็มที่ด้วย นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราโดน เราก็จำเด้อ แล้วเนี่ยเรายังเจ็บอยู่เลยอะ สิ่งที่มันเจอมาเนี่ยมันยังเจ็บอยู่เลยนะเนี่ยสามดาบ แฮงแมนหัวกลับมันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดทั้งนั้นเลยอย่าไปกำมันไว้นะอยากให้คุณปลดปล่อยออกไป ให้อภัยตัวเองเถอะ เพราะว่าการที่คุณกำความเจ็บปวดแบบนี้ก็เหมือนคุณ เหมือนทำร้ายใจตัวเองด้วย คนไม่รักมันก็ไม่รัก คนรักก็คือรักนะคะ พระพุทธเจ้ายังไม่สามารถทำให้ใครรักได้ทุกคนเลยจริงไหมไม่สามารถทำให้ทุกคนรักเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่า ก็แค่ปล่อยวางว่ามนุษย์ก็เป็นแบบนี้ นะคะส้มเห็นใจนะให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่แบบ จริงใจมาโดยตลอดแล้วเราถูกอาจจะถูกโกงถูกหักหลังอะไรประมาณนี้นะคะยังเจ็บและบางทีมีแค้นด้วย ส้มก็มองว่า แต่ส้มว่ามันเป็นอาการน้อยใจมากกว่าไอ้เรื่องแค้นมันคงน้อยน่ะเป็นอาการแบบเจ็บปวดน้อยใจอ่ะ อารมณ์แบบนั้นมากกว่านะมองว่าแบบนั้น นะคะ ในช่วง มิถุนาสเตรนนะคะมิถุนานี่คือการโหมงานหนัก คือการที่เราไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบแล้วพลังงานค่อนข้างดุเหมือนกันนะ อาจจะมีศัตรูที่เป็นผู้หญิงนะ ยังมีอยู่ ศัตรูที่เป็นผู้หญิงนะคะ มา เป็นอุปสรรคในเรื่องงานในเรื่องเงินมี นะคะชาวสิงห์ขึ้นแล้วนะชาวสิงห์ นะคะ ก็อยู่ห่างไว้เนาะแต่ส้มมองว่าคราวนี้คุณก็อาจจะไม่ได้ยอมแล้วนะ อาจจะเจอเวอร์ชั่นใหม่ของชาวธนูนะใครเล่นชาวธนูต่อเนี่ยอาจจะเจอเวอร์ชั่นใหม่ได้นะ ไม่ยอมนะ อาจจะเป็นการไม่ยอมทางใดทางหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกน่าเกลียดเกินไปหรอก นะคะ แต่ให้รู้เหมือนชาวธนูจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไร เราไม่ได้ผิดอะไรแล้วคุณมาอะไรกับเราเนี่ย มันก็ต้องมีการทำอะไรให้รู้บ้างว่าเอ้ยก็ไม่ใช่ว่าจะแบบมาทำร้ายจิตใจกันได้ง่ายๆโดยที่เราไม่เคยทำอะไรให้คุณนะอะไรประมาณนี้ นะคะประมาณนี้เลยบางคนอาจจะถูกหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงกดดันในการทำงานก็ได้นะประมาณนี้เลยแต่ถ้าใครทำธุรกิจเองเป็นนายตัวเองทำงานฟรีแลนซ์อะไรแบบนี้นะคะส้มมองว่ามันดีนะคุณค่อนข้างที่จะขยันขันแข็งและเต็มที่กับงานมากๆประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ว่าไม่อยากให้เครียดเกินนะผ่อนคลายบ้างนะ ในเรื่องของ พลังงานรอบตัวอิทธิพลต่างๆนะคะ Ace of Pentacles นะคะ1เหรียญเนี่ยมีโชคลาภ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันอาจจะนำโชคลาภมาให้นะคะ นำสิ่งดีๆโชคลาภเรื่องงานโชคลาภเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะการ support ในเรื่องเงินอะไรต่างๆดีมากๆเลยให้ของขวัญอะไรประมาณนี้นะคะดีมาก นะคะ นำโอกาสทางด้านการงานมาให้นะคะ Justice หัวกลับ ชาวตุล ให้ระวังชาวตุลนะ ขึ้นไพ่หัวกลับละนะคะไพ่หัวกลับบางไพ่ก็ดีแต่อันนี้คือแรงมากนะ แรงมากแม่ ก็คือค่อนข้างดุเลยนะคะแล้วก็อาจจะ หักหลังคุณได้ทำไม่ดีกับคุณได้ดุมาก ใช้คำพูด ในทางที่ไม่ดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ห่างหรือถ้ามันไม่สามารถเลี่ยงได้ก็ต้องปล่อยวางให้ได้เนาะ นะคะ อย่าไปเอา toxic เข้ามาเป็นของเราให้มันอยู่กับเขาเป็นนั่นแหละนะคะ 9ดาบหัวกลับนะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลอีกแล้วนะคะ ส้มมองว่าการที่บางทีเขาเป็นคนดุเป็นคนนิสัยไม่ดีกับคุณเนี่ยเพราะว่าเขาอะมีปมมีความเครียด นะคะเขารู้สึกโดดเดี่ยวเขาก็เลยทำกับคนอื่นเพราะว่าอยากให้คนอื่นรู้สึกเหมือนเขาบ้างมั้ง นะคะแล้วก็ในบางคนชาวธาตุลมที่เป็นคนใกล้ชิดคุณก็ต้องระวังที่เขาอาจจะค่อนข้างที่จะเครียดและต้องการกำลังใจจากคุณก็มี แต่คนที่ไม่ดีกับคุณก็ขอให้คุณได้รู้ว่าอ๋อเพราะเขาเป็นแบบนี้ เขาเลยทำกับเราแบบนี้เพราะเขาเป็นเหยื่อมาก่อนให้เราเข้าใจแล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรทำยังไงกับเขา นะคะ ในเรื่องของ The Hierophant หัวกลับอันนี้คือปัญหา นะคะแล้ววิธีการแก้ไข ส้มมองว่าผู้ใหญ่บางคนลำเอียง ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด นะคะ ไม่ชอบ แต่นั่น มันก็ต้องดูด้วยว่าอีโก้ชนกันหรือเปล่า เคยดื้อไหมอะไรประมาณนี้ส้มมองว่า ให้กลับมามองดูตัวเราแหละว่าสิ่งที่คนอื่นเขาพูดมันมีอะไรที่เราสามารถปรับปรุงได้บ้างแต่ถ้ามันไม่เป็นความจริงไม่ต้องรับมาแต่ถ้าปรับปรุงได้ก็ขอให้ปรับ บางทีมันเป็นเรื่องของอีโก้ของเรากับคนที่ทำงานด้วยที่เป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วมันคนละเจนก็ได้ นะคะลองปรับกันดูนะ ใจเย็นๆนะประมาณนี้เลยนะคะอีกอย่างการที่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ทำผิดศีลธรรมไม่เป็นไร แต่ถ้าใครที่ทำผิดศีลธรรมหรืออะไรคิดจะทำอะไรไม่ดีขอให้หยุดดีกว่าเพราะสุดท้ายความจริงจะปรากฏเสมอเลย ประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่ชักชวนคุณให้ไปทำอะไรที่มันไม่ดีก็ เลี่ยงดีกว่า นะคะมันไม่รอดอะเราต้องบอกแบบนี้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพที่ต้องระวังโรคหัวใจ บางคนไม่ได้เกี่ยวกับหัวใจแต่เป็นกล้ามเนื้ออักเสบก็ได้เพราะฉะนั้นต้องไปเช็คคือมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วแหละ มีนาเมษาเนี่ยชัดเลยมันผ่านมาละ ช่วง พฤษภามิถุนาเนี่ยหอบหืดนะเด่นมาก นะคะหอบหืด ทางเดินหายใจ ปอดเนี่ยระบบช่องปากทำฟัน ความเครียดนอนไม่หลับความตึงเครียดนะคะ ความดันสูง เนี่ยความดันสูงมาเยอะมากเลยเพราะว่าเครียด มีเรื่องเครียดเยอะ เพราะฉะนั้นผ่อนคลายความเครียดบ้างนะคะ ในเรื่องของพลังงานโชคลาภนะคะ มาจาก Five of Pentacles ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ ที่เป็นคนที่แบบในช่วงนี้เขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยมีเงินอะ มีปัญหาเรื่องเงินนะคะเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณแต่จะนำโชคลาภมาให้คุณนะ Seven of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ผู้ชาย เป็นผู้ชายที่ทำงานเยอะทำงานหนักที่อยู่ใกล้ชิดคุณ แล้วก็อาจจะมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะ เลขนำโชคนะคะของ ชาวธนูได้ 1031 1031 เอามีไพ่10เหรียญเด้อ มี1เหรียญ มี10เหรียญ โชคลาภต้องมาละนะคะ ก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพอประมาณนะ 1031 1031 นะคะ พลังงานของไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ แนะนำอะไร เป็น guideline เป็นแผนที่ชีวิตในเชิงบวกนะ ให้กับชาวธนูบ้างนะคะ Angel Warriors นะ อย่าคิดว่าคุณไม่มีใคร เวลามีปัญหาอะไร อย่าคิดว่าคุณอยู่คนเดียวนะ คุณยังมีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษา เป็นกำลังใจ ไม่ได้มีน้อยๆด้วยนะ ชาวธนูมีเพื่อนเยอะ บางคนก็มีเป็น FC อย่างที่บอก บางคนอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็ได้รับการยอมรับมากๆนะคะ คุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีใคร คุณมีคนที่อยากเห็นคุณมีชีวิตที่ดี ต้องมีกำลังใจนะคะ Achievement นะคะ เป็นเรื่องของความแน่วแน่ความตั้งใจการโฟกัสนะคะ กับสิ่งที่คุณปรารถนากับโกของคุณ ส้มจะบอกว่าโกของคุณมันอาจจะเป็นความสำเร็จหรือไม่เป็นความสำเร็จก็ได้นะคะ อยากขี้เกียจ อยากรวยอนาคตไม่อยากทำงานและอยากรวยเฉยๆ มันต้องทำยังไง เนี่ยค่ะ นะคะ บางคนอยากประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ อยากประสบความสำเร็จ มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง ใช่ บางคนไม่อยากมีหน้าที่การงานสูง แต่อยากมีเงิน อยากรวย อยากนอนสบาย ต้องทำยังไง ทุกอย่างมันมีวิถี ที่จะให้เป็นไป และมันมีเป้าหมายทั้ง มันคือเป้าหมายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน มีวิถีของการไปที่ชัด อย่าวอกแวก คุณก็จะได้ตามนั้นนะคะ และต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ อย่าไปทำอะไรที่ไม่ดีนะ อยากรวยแล้วนอนเฉยๆอ่ะ มันก็ต้องมีการลงทุนอะไรแบบนี้ใช่ไหม นะคะ ซื้ออสังหา อย่าไปเป็นหนี้สินใคร อย่าไป รวยด้วยการไปวิ่งราวทรัพย์ใครมันก็ไม่ใช่ใช่ปะ มันก็ต้องเป็นทางปกติอะเนาะ นะคะ Miracle of Mistake สิ่งที่เคยทำผิดพลาดหรือล้มเหลวมาก่อน หากคุณปรับปรุงตัวได้ มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์และสิ่งที่ดีกับคุณมากๆ แต่อย่าไปจมกับมัน รู้แล้วว่าเราผิดโอเคยอมรับ ยอมรับปรับปรุง ไม่ใช่รู้แล้วว่าเราผิดแล้วโทษตัวเองอยู่นั่น ไม่เกิดประโยชน์อันใด นะคะ รู้ว่าเราผิดยอมรับแล้วปรับปรุงทันที เร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดี แล้วมันจะเกิดสิ่งที่ดีกับคุณมากๆ ในเรื่องงานเงินนะคะ ในชีวิตคุณด้วย ขอบคุณชาวธนูนะคะ ขอให้ชาวธนูมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ